สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุคูสู่คนสวัสดีตอนกลางคืนนะคะ วันนี้ยายชมพูแก้มแดงปากแดง หน้าสวยหน้าใสมาแล้วนะคะ แฟนคลับบอกว่าอย่าให้อย่าให้หันหน้าดูหลายปวดหัวสันโอเค ไม่หันก็ไม่หันแล้วนะคะ เลิศสมันตันเลยนะคะ หน้าสดใสปิ๊งปิ๊งเพิ่งอาบน้ำเสร็จ อาบน้ำเสร็จแล้วก็จะมาแต่งตัวแล้วก็จะไปนอนนะคะ คุณสามีรออยู่นะคะ มาใช้ครีมกันเลยนะคะ ครีมแก้ฝ้า หน้าขาวหน้าสวยหน้าเด้งเป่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 งคนไหนเป็นฝ้ามาดูนะคะ มันเริ่มจะออกจะเปิดจะหายหมดแล้วนะคะ ต่อไปก็จะขาวจะสวยจะเลิศสมันแต่นมาใช้กันเลยนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ ใส่เยอะก็ได้ใส่น้อยก็ได้ แต่ของยายชมพูมันเปิดแล้วไงยายชมพูก็ใส่น้อยเดียวนะ มันออกจะหมดแล้วนี่ยายชมพูก็จะใส่น้อยเดียวนะคะ วันแรกๆมันเยอะมากยายชมพูใส่เยอะมากเลยฝ้าเยอะ ทีนี้ฝ้ามันจะหายแล้วไงยายชมพูก็ใส่หน่อยเดียว ใส่พอประมาณนะคะ มันเลิศค่ะมันเลิศจริงๆนะจะบอกให้ อืม จากหน้าด้านๆหน้าหนาหน้าทนอย่างยายชมพูเนี่ย ครีมตัวนี้เอาอยู่โบเดอร์จะเมนตันเลยค่ะเนี่ยหลังมือเนี่ยป้ายไปเลยเห็นไหม หลังมือป้ายไปเลย มันเลิศค่ะหลับตาค่ะหลับตาเนี่ยทาตรงนี้ด้วยทาหมดอะทั่วหน้า ถ้าเราจะทาตรงหน้าแล้วก็หลับตาเนี่ยตรงตาตรงนี้เนี่ยหลับไหมตรงตีนกบตีนเขียดเนี่ยแล้วก็ปาดมันไปไหมดูนะดูดูให้ดี มีอะไรให้ดูเบิร์ดเลยสำคัญเลย คืองามจังล่ะ คันหูว่ามันงามปานนี้ข่อยสิใส่แต่โดนแล้ว <laughs> ข่อยสิบอกให้ <laughs> อีหลีเด้เออข่อยมาอยู่ <laughs> หมดอยู่มาหอดมือนี่เด้ให้มันหน้ามันดำนี่ข่อยใส่ตะโดนแล้วเออคันข่อยใส่ตะโดนเอาหน้าข่อยก็สิขาวสวยตะโดนแล้ว พี่น้องสุขุสุคนพวกเจ้าเบิ่งเอาเบิ่งเอา มันเลิศบ่อืมใส่ตัวนี้เด้อนี่ใส่นี่บ่ หน้าขาวหน้าสวยหน้าเด้ง เนียนปึงปังปึงปังมันแบบว่ามันเด้ง มันทำให้แบบว่าเนี่ยตรงที่เป็นตีนกาเนี่ยมันจะแบบว่าตึงๆหน่อย ตึงๆหน่อยมันก็จะไม่เป็นตีนกาตีนกาก็จะค่อยๆหายไป เห็นไหมตีนกบตีนเขียดตีนกา มันก็จะค่อยๆหายไป เราทาทุกเช้า แล้วก็ตอนกลางคืนก่อนนอนนะคะ อย่าลืมนะคะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนะทาคอด้วยไหม มันก็จะละลายไปกับผิวหนังของเรา ทาวันแรกมันมันไม่ค่อยแบบว่าซึมซับดีเท่าไหร่ เพราะว่าหน้าเรายังปรับสภาพครีมไม่ได้ ครีมยังปรับสภาพผิวไม่ได้ใช่ไหมเออไม่ใช่พูดผิด พูดผิดพูดถูกก็อย่าว่ากันนะคะ ครีมมันยังปรับสภาพผิวหน้าเราไม่เข้ากัน มันก็แบบจะซึมซับเข้าช้าหน่อย แต่ทีนี้เราทาทุกวันตอนเช้าตอนเย็น มันซึมซับเข้าไปแบบอย่างดีเลยนะ จะบอกให้ซึมซับเร็วมาก แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนักไม่อะไรเลยหน้าหมอน หน้ามอนเขาเรียกอะไรหน้ามอนเนี่ย ภาษาไทยเขาเรียกอะไรไม่รู้ยายชมพูก็ปึกอืมยายชมพูปึกให้บ้านไม่ไม่มีป่องเลยนะมีแต่เปแป้งปึก <laughs> เลิศสแมนแตนเลยค่ะ เลิศไหมคะมันเลิศจริงๆนะคะโบเลิศสแมนแตนเลยอย่าลืมนะคะอย่าลืมใช้ตอนเช้าตื่นนอนตอนเช้าอาบน้ำอาบน้ำก่อนอาหารเช้านะคะแล้วก็มาใช้ตัวนี้นะคะใช้ตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะหน้าจะได้สวยใส เปล่งปังสดใสเต่งตึงนะคะอย่าลืมนะคะแล้วก็มีตัวที่สองตัวที่สองหน้าเด็กไปสิบปีคนไหนใช้บ่อยๆใช้ประจำใช้ไปนานๆน่าจะเด็กลงสิบปีต้องใช้ประจำนะคะไม่ใช่ใช้วันนี้พรุ่งนี้เด็กไม่ใช่มันไม่ใช่ยาวิเศษมันไม่ใช่หนังไม่ใช่ละครมันเป็นเรื่องจริงยิ่งกว่านิยายดูหน้าชายชมพูก็รู้เห็นไหมมันเริ่มขาวเริ่มใสเริ่มเปล่งปังแล้ว เมื่อก่อนนี่หน้าเหี่ยวหน้าดำหน้าก้านบัดเดี๋ยวนี้หน้าแม่เลี่ยมมงมงหน้าแต่งตึงโอ้หน้าแต่งตึงเลี่ยมมงมงหน้าขาวหน้าใส ใช้เลยนะคะหน้าเด็กลงสิบปีนะคะมาใช้กันเลยค่ะ ก่อนอื่นบีบเลยนะคะบีบเลยค่ะ บีบเลยนะคะบีบเลยนะคะ ตรงดั้งจมูกเนี่ยจมูกโด่งๆก็สีของผู้ใดโอ้ยจมูกชมยงก็สีของบุญมา ใช่ไหมแต่เลย ใส่ตรงคอด้วยนะคะอย่าลืมนะคะไหม เลิศสแมนแตนเลยค่ะเนี่ยมือหลังมือตบไปเลยเนี่ยไม่มีใครตบตบเองก็ได้ไหม ตบซ้ายตบขวาตบซ้ายตบขวาตบซ้ายตบขวาโอ้ยมันมากค่ะ บอกเลยสแมนแตนเลย ไหม มันนิ่มมันหอม จะบอกว่า คนไหนไม่ได้ใช้ครีมนี้แล้วจะเสียใจนะคะ add ไลน์มาเลย add ไลน์ให้เห็น เจอตัวเป็นๆก็ยายชมพูโบเลยเหมือนกันเลย หน้าขาวหน้าสวยหน้าใสหน้าเด้งเป่งปังเป่งปังเต่งตึงเต่งตึง <laughs> จ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้า จ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้าคนงามทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดโบยเลยสวนกันเลย <laughs> เลิศมากเลิศจริงๆมันเลิศจริงๆนะคะโบย เลิศสวนกันเลย เห็นไหม ตอนคืนยายปูก็ทาหน้าแล้วก็ไปนอนเลยทาลิปสติกสีแดง เพราะว่าสามีชอบให้ทาลิปสติกสีแดงไงมันเซ็กซี่ Sex bomb sex bomb มีอะ sex bomb เบอร์ ใครจะมาอารมณ์ดีเท่ายายชมพูเนี่ยทามือไปเนี่ยไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันติดมือก็ทาแขนเห็นไหมยายภูทาแขนทุกวันไหมใกล้จะหายแล้วเออ ถ้าใครอยากรู้ไปดูคลิปวันแรกที่ยายชมพูยังไม่ทานะเห็นไหมมันก็จะหายแล้วนี่เห็นไหมเออทาทุกวันเลยเออแบบว่าน้ำร้อนมันลวกไงอืมไม่ใช่น้ำร้อนลวกอายน้ำร้อนอายน้ำร้อนมันควรใส่เออทีนี้เอาดึงมามือมาไม่ทันมันก็เลยมันก็เลยดาดซะมันก็เลยแบบว่าเป็นแผลเป็นอืม เลือดเซเมนตันเลย เลือดนะคะมันเลือดจริงๆนะคะ เลือดนะคะมันเลือดจริงๆนะคะเบาเลยสมันจะได้นาเรียมมุ่งๆนี่เบิ่งเอาเนี่ย หมอเฮงดีเพิ่นว่าหัวล้าน หัวล้านหน้าผากโหนกหน้าผากโหนกนูนหมอเฮงดีเห็นว่าตรงมันดำๆมันดำๆมันเริ่มจะออกแล้วผู้ใดเขียนเมสเสจมานี่ อ่านบ่ฮู้เรื่องเพราะว่าหยังบ่ บ่ได้ใส่แว่นตา <laughs> มองเห็นสองมองเห็นต้องซื้อเป็นสองอัน <laughs> บ่ได้ใส่แว่นตาลูกล่ะมองเห็นต้องซื้อเป็นสองอัน กดไลค์กดแชร์ฝากติดตามในช่อง YouTube ชมพูแสงจันทร์ YouTube Channel ด้วยนะ คะ แล้วก็ชมพูแสงจันทร์เพจแล้วก็ยายชมพูพากินพาเที่ยวยายชมพูเลือดสแมนแตนนะคะฝากติดตามด้วยนะคะทุกทุกท่านกดไลค์กดแชร์ให้ยายชมพูนะคะมันจะแบบว่าได้มีคนรู้เรื่องครีมมีคนรู้เรื่องครีมมันดีจริงๆจะบอกให้ดูหน้ายายชมพู จากหน้าแมงมัน หน้าแมงมันแมงมันนี่ก็คือปวกแมงบ่ คนเมียงเป็นของแมงมัน <laughs> ปวกแบบปวกกับแมงมันก็เป็นตระกูลเดียวกันแต่ก็ <laughs> ปวกกับแมงมันตระกูลเดียวกันเพียงแต่ปวกมันตัวน้อย แมงมันมันตัวใหญ่แมงมันจะเหมือนตัวมดมดดำแต่มันจะตัวใหญ่กินล้ำ หน้าเหมือนแมงมันเดี๋ยวนี้เป็นหน้านางงามไปแล้วเบาเลิศมันจังเลยค่ะ สมัยก่อนหน้าหน้าเป็นแมงมันไหม มันสีไปเดียวกับมือแล้วนะ นะดูเอา ดูดูให้ดี มีอะไรให้ดูเบาเลยมันจะเลย ฉันจะสวยแล้วนะเธอ ผัวรักผัวหลง นี่แหละคือวิชาผัวรักผัวหลงนะคะหน้าผากโหนกล่ำโหนกรวยโหนกนูนผัวรักผัวหลงนะคะ หน้าเลี้ยวเด้อยายพูนี่สิบอกให้เห็นบ่บ่ได้ไปขูดได้นี่มันเลี้ยวเองบ่นี่มันก็เลี้ยวลงมานี่มันเลี้ยวลงมา คนสวย คนสวยหน้ามันเลี้ยวมุงหน้าผากนี่มันก็เป็นโหนกนูนโหนกนูนใหญ่ๆมันมันก็จะลงมามันนี่ มันหน้ามันเลี้ยวบ่ต้องไปแบบว่าบ่ต้องไปบ่ต้องไปแบบว่าไปไปดัดไป ไปไถไปเอากระดาษทรายมาถูไถให้มันเลี้ยวมันเลี้ยวเอง มันเลี้ยวปากนิดจมูกหน่อยตาโตเบาเลิศเมนตันเลยค่ะ หลงตัวเองหน้าตาอย่างนี้ยังจะมีใครมองก็ผัวฉันไงยะหล่อนหลงตัวเองหน้าตาอย่างนี้ยังจะมีใครมองก็ผัวฉันไงยะหล่อน <laughs> เสร็จแล้วบนน้ำทาขี้มือนี่ คือสิบ่แล้วดอก <laughs> พลำอื่นเพิ่นสิแล้วเบ้อเลยสมจันทร์หน้าเหลี่ยมม่งม่งโอ้ยหน้างามหน้าใสหน้าสีชมพูอองตอง คันข่อยฮู้ว่าครีมอันนี้ดีข่อยใส่ตั้งแต่พระเจ้าสามหำแล้วอืมข่อยบ่มาล่อให้เหลือสองหำดอกบ่เออครีมตัวที่สาม ทาฝ้า หน้าใสหน้าสวยหน้าเด้งนะคะดูเนื้อครีมมองเห็นมาแล้วมันขาวไปหมดเลยใช่ไหมจ๊ะนะมองเห็นก็เห็นโหลดเอานี่มั้งอย่าไปใส่เยอะวันแรกๆยังพูดใส่เยอะมากเพราะว่าหน้ายังพูดดำ ดำก้านเหี่ยวย่นนะตอนนี้มันดีขึ้นแล้วไงพูก็ใส่น้อยเดียวนะเออเนี่ยมันดีขึ้นแล้วเราก็ใส่น้อยเดียวไม่ทาคอด้วยนะ ถึงครีมทาฝ้าเราก็ทาคอด้วยมันจะได้ขาวไปด้วยกันเลือดจะมันจันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้ขึ้นก่อนเอาช่างมันอ่ะ ช่างมันปล่อยมัน อืม เลิศมาก เลิศจริงๆมันเลิศจริงๆนะคะ เลิศจริงๆมันเลิศจริงๆนะคะ เลิศจริงๆมันเลิศจริงๆนะคะบัวเลิศมันจะไหน ไหม ใส่มันได้ผมไม่ไม่ตกลงมาไหมผมตกลงมาไม่ดีมันต้องใส่ไว้เห็นไหม เลิศสมันจันเลยค่ะ นี่ครีมทาฝ้าโบ้ ฝ้าได้หายจางหายไป มือตบไปเลยเห็นไหม มันซึมซับเข้าหน้าสุดยอดเลย มันซึมซับเข้าหน้าอย่างดีเลยนะคะ มันเลือดเลยค่ะมันจะเป็นสีเดียวกับเนื้อกับตัวเราแล้วเห็นไหมเนี่ย กับสีผิวเนี่ย ฉันจะสวยแล้วนะเธอ รู้ไหมฉันจะสวยแล้วนะเธอไม่ดีใจกับฉันหรอคะ คนไหนอยากสวย อยากหน้าใส อยากฝ้าหาย add ไลน์มาเลยนะคะ add ไลน์มาเลยค่ะ เลิศจะเป็นแตนเลยค่ะ อืม งามแล้ว นี่มองนี่มันจะได้ออกบ่นี่ มันออกบ่มันออกเพราะท่านในหมดเนี่ยบ่ ก็ต้องใช้เวลาหน่อยถ้าพวกนี้ออกหมดแล้วนี่ช่วงนี้ช่วงจมูกช่วงหนวด ตรงหน้าผากก็ออกเยอะแล้วนี่เห็นไหมเห็นไหมแต่ช่วงนี้สินี่ช่วงนี้ตรงนี้กับตรงนี้ยังไม่ออกหมด อืมมันก็ต้องใช้เวลาเนาะเราเป็นฝ้าใช่ไหม เออเราเป็นฝ้าเราก็ต้องใช้เวลาเออใช่ไหมแต่มันได้ขนาดนี้ดีแล้วนะเออ เออมันได้ขนาดนี้ดีแล้วนะใช้ได้อาทิตย์กว่าๆเนี่ย อาทิตย์กว่าๆมันก็ดีแล้วนะอืมประมาณกี่วันจำไม่ได้แล้ว อืม อาทิตย์กว่าๆไปดูคลิปเรียนภูเอาแล้วกันเห็นไหมเออ ใช้ได้อาทิตย์กว่าๆก็จะเป็นแต่เนี่ยชุดหนึ่งยังไม่หมดเลยเนี่ยเนี่ยชุดเนี่ยยังไม่หมดเลยอาทิตย์กว่าเนี่ยเออ ยังไม่หมดเลยอาทิตย์กว่าๆแล้วจะสองอาทิตย์แล้วมั้ง กี่วันแล้วอ่ะไปดูคลิปเอาแล้วกันเออ ไปดูคลิปเอาแล้วกันนะเราจะรู้ไปไล่ดูคลิปเอาอืม ถ้าคนไหนดูคลิปงงก็เข้าไปในช่อง YouTube ช่อง YouTube ลงทุกคลิปลงทุกช่องลงทุก YouTube ชมพูแสงจันทร์เพจแล้วก็ชมพูพากินพาเที่ยวเห็นไหมหน้ามันใสเป็นสีชมพูอ่องตอง เออไม่แพ้ไม่อะไรเลย เนี่ยถ้าหน้ายายชมพูใช้หาย คนอื่นก็ต้องหายเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าหน้ายายชมพูมันเหี่ยวมันแห้งมันก้านมันแบบว่าใช้ครีมอะไรก็เอาไม่อยู่ แต่ว่ามาใช้ครีมตัวเนี้ย เอาอยู่เออเอาอยู่สวยเลิศสแมนแตนหน้าเป็นสีชมพูอ่องตองเลยนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้ตอนเช้า นอนหลับฝันดีกันทุกคนนะคะบ๊ายบาย